คือกรณีของป้าปูนาที่เป็นเจ้าหนี้ของตลกชื่อดังนะฮะจั๊กกะบุ๋มล่าสุดเนี่ยคือจั๊กกะบุ๋มก็เห็นภาพไปแล้วว่าขอลาบวชนะแต่ยืนยันว่าจะคืนหนี้ให้กับป้าปูนาแน่นอนป้าปูนาเองก็เดินหน้าแจ้งความเอาผิดจั๊กกะบุ๋มเพราะว่าดูแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
คือไม่ได้เงินสักทีป้าบอกว่าถ้าได้เงินคืนจะไม่แจ้งความแต่ตั้งแต่คุยกันวันนั้นเนี่ยในรายการดังเนี่ยยังไม่ได้เงินคืนแม้แต่การติดต่อจากจั๊กกะบุ๋มมายังไม่มีเลยคุณป้าก็เลยเดินหน้าไปแจ้งความคุณผู้ชมครับวันนี้คุณกันจอมพลังครับพานางรัชตะคำรอดนะฮะหรือว่าป้าปูนาเจ้าของธุรกิจปูนาฟ้าใสพระรามสองแจ้งความเอาผิดกับจั๊กกะบุ๋มตลกชื่อดังหลังไม่ยอมจ่ายค่าสินค้ารวมเป็นเงินเกือบ
ค่ะ
สามแสนบาทคุณกันเนี่ยบอกว่าวันนี้หลังจากที่ป้าปูนาพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าไม่ได้โกงใครคือจริงๆเนี่ยจะต้องมาแจ้งความตั้งแต่เมื่อวานแต่เผอิญมีเพจดังออกมาพูดบอกว่าป้าปูนาไปโกงเงินคนอื่นสุดท้ายเนี่ยก็เคลียร์กันไปนะทุกคนเคลียร์หมดแล้วว่าป้าไม่ได้โกงวันนี้ก็เลยจำเป็นจะต้องมาแจ้งความกับจั๊กกะบุ๋มต่อนะฮะป้าบอกแล้วว่าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครตามที่ถูกกล่าวอ้างก็เลยเดินหน้าแจ้งความเอาผิดเพื่อร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองเดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็จะมีการทำการสอบปากคำป้าปูนาแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับคุณจั๊กกะบุ๋มส่วนข้อกล่าวหาเดี๋ยวรอหลังสอบปากคำเสร็จแล้วก็น่าจะได้รู้กัน
ค่ะ อืม คุณกันยังบอกด้วยว่ามีผู้เสียหายอีกคนนึงติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณกันนะคะ บอกว่าติดต่อจั๊กกะบุ๋มไม่ได้มาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง เอ๊ะนี่มันปี หกเจ็ด แล้วนะคะ
โอ้โห
ผ่านมาตั้ง หก ปี แล้วยังส่งภาพที่ตัวผู้เสียหายได้รับมาค่ะ เป็นภาพพนมมือ
อืม
โดยมีผ้าไตรอยู่บนมือเพื่อขอลาบวช คุ้นๆไหมคะ รูปของใครอ่า
เออรูปล่าสุดเลยเนี่ย
อ่า รูปนี้เลยนะคะ เพราะว่าผู้เสียหายได้รับรูปนี้มา แล้วคนในรูปนี้พิมพ์มาบอกผู้เสียหายว่าผมตั้งใจที่จะคืนก่อนผมหมดลมหายใจแน่นอนครับ ทุกบาททุกสตางค์จะไม่มีตามติดตัวผมแน่นอน
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งติดต่อไม่ได้แต่ถึงเวลาล่าสุดส่งรูปนี้พร้อมกับข้อความมาให้
ใช่ อืม น่าจะรู้ไหมคะว่าผู้เสียหายรายนี้ไปแจ้งคุณกันเหมือนกัน ไปขอความช่วยเหลือเหมือนกัน
อืม
คุณกันบอกว่าหลายคนอาจจะกังวลว่าเราจะทำให้เขาไม่ได้บวชไหม เพราะว่ามีการแจ้งความ เนื่องจากว่าคนที่จะบวชเป็นพระได้เนี่ยจะต้องไม่มีคดีความนะ แล้วก็ต้องไม่เป็นหนี้ด้วย
อืม
ทางป้าปูนาก็บอกว่าก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะให้เขาไปบวชเหมือนกันนะคะ
ครับแล้วป้าปูนาก็บอกนะบอกว่าตั้งแต่คุยกันวันนั้นน่ะเจอหน้ากันกับจั๊กกะบุ๋มเนี่ยคือจั๊กกะบุ๋มเองก็มีการพูดบอกว่าเดี๋ยวจะขอคืนเงินแน่ๆนะไม่มีการโกงป้าปูนาแต่ปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงณตอนนี้ป้าปูนาบอกว่าจั๊กกะบุ๋มไม่เห็นติดต่อมาเลยนะช่องทางไหนก็ไม่ติดต่อมาคือถ้าเกิดพูดถึงทางโลกเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ป้าก็อโหสิกรรมให้นั่นแหละตามที่จั๊กกะบุ๋มโพสต์เอาไว้บอกว่าขออโหสิกรรมใช่ไหมแต่กฎหมายก็ต้องว่ากันไปเดินหน้าต่อเนื่องซึ่งก่อนที่จะมีการแจ้งความเนี่ยป้าบอกเลยนะว่าหากจั๊กกะบุ๋มติดต่อเข้ามาหาป้าแล้วก็คืนเงินให้ทั้งหมดจะไม่มีวันนี้เกิดขึ้นในการแจ้งความดำเนินคดีกับจั๊กกะบุ๋มแล้วป้าบอกด้วยว่าถ้าได้เงินมาเนี่ย สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท เอาเงินมาได้ป้าจะบริจาคให้หมดเลยบริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลศิริราชนะฮะแต่ให้โอกาสแล้ว ยังไม่ยอมติดต่อมาอีก
เงียบกริบนะคะ
ใช่ฮะแล้วก็บอกด้วยบอกว่า แม่แบบนี้ก็ต้องเดินหน้าเอาผิดต่อไป แล้วคุณป้าบอกต่อว่ายังเปิดโอกาสให้คืนเงินในวันนี้แล้วก็จะนำเงินที่คืนมาไปทำบุญให้ด้วยพร้อมกับจะเอ่ยชื่อให้ในวันบริจาคด้วยว่าเงินที่ได้เนี่ยมาจากลูกหนี้คนไหนไปฟังเสียงป้ากับคุณกันหน่อยฮะ
สำหรับหลายท่านนะครับมีความกังวลว่าเอ้ยอันนี้เราเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้บวชหรือไม่นะเพราะว่าเอ่อเรามีการแจ้งความนะครับมีกันว่าเอ้ยถ้ามีคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีคดีความนะเป็นหนี้ก็จะไม่สามารถที่จะบวชได้ นะครับ ซึ่งทางทางคุณแม่เนี่ยทางป้าปูนาเนี่ยเขาไม่ได้ปิดโอกาสนะที่จะไปบวชก็แค่สำหรับป้าปูนาบอกว่าอะไรนะ เอาเงินมาให้ก่อน
เอาเอ่อพูดถึงว่าถ้าทางโลกเรา
อ่า
เราอโหสิกรรมไหมเขาอโหสิกรรมได้
อ่า
แต่ถ้าทางกฎหมายก็ขอให้มันดำเนินการต่อไป แต่ระหว่างที่เรากำลังไลฟ์ตอนเนี้ย
อืม อืม
ถ้าเขาวินาทีนี้เลยนะ ติดต่อเข้ามาแล้วก็อาผมขอจ่ายหนี้ทั้งหมด เราจะไม่เดินเข้าไปแจ้งความเลย
ตอนนี้เลยนะ
ใช่ตอนนี้เลยแล้วเงินทั้งหมดยอดสองแปดสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเนี้ยบริจาคเข้าศิริราชวันนี้ด้วย
นี่นะฮะคือก่อนหน้านี้หลายคนได้ติดตามการให้สัมภาษณ์ของป้าปูนาบอกเลยว่าสงสารจับใจดูจากกระแสสังคมก็รู้นะฮะแล้วปรากฏว่าในเรื่องทุกข์ใจของป้าที่ไม่ได้เงินคืนเนี่ยก็ยังมีเรื่องให้ดีใจอยู่บ้างเพราะว่า
อืม
ลูกค้าหลายคนติดตามข่าวแล้วตามมาอุดหนุนป้าเขานี่คือภาพตอนที่คุณกันเนี่ยไปเปิดร้านปูนาฟ้าใสนะฮะพระรามสองแล้วก็มีการมอบตู้เย็นที่ปั๊มน้ำมันซอยเทียนทะเลเจ็ดนะฮะปรากฏว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีที่ตั้งของใช่ไหมจริงๆของจะต้องวางเต็มแต่ว่าเนี่ยคือยังไม่ทันได้ตั้ง
ค่ะ เออ
ลูกค้ามาแล้ว
เออขายหมดเลย
มารอแล้วรออุดหนุนป้าคืออยากจะช่วยเหลือป้าก็มาซื้ออ่องมันปูกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อ่าคุณป้าบอกแล้วว่าจะไม่ขอรับเงินบริจาค แต่ถ้าใครอยากช่วยเหลือก็มาซื้อของมาอุดหนุนกันป้าก็จะได้เดินหน้าต่อไปได้นะคะ
อืม ครับ